สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมในวาซีเซิร์ฟ HyperZ ครับ ของโปรโมชั่นก็ตามนี้เลย 50 ก็ได้ ticket 5 อันนะครับบังเกอร์ Intel 1,000 อัน แล้วก็มีด iron กระเป๋า iron หัวตัว iron เฮ้ยหัวตัว iron เป็นเซต90นี่หว่า มันจะมี 90 150 300 นะครับของโปรโมชั่น แล้วอย่างอื่นน่าจะสุ่มกล่อง 90 ก็ได้ ticket 10 ใบบังเกอร์1,500แล้วก็เซต90 1เซตนะครับ 150 ได้ ticket 15 ใบ โล Intel 2,000 มีด4เล่มกระเป๋า4ใบเซต2เซต51เซตนะครับ300 ticket 30 ใบ โอ้ยเยอะเหลือเกิน94เซต152เซตนะครับ301เซต GC นี่ไม่แน่ใจมันซื้ออะไรได้หรือเปล่าค่อยไปดูในเกมเอานะ500ได้50 ticket โล่10,000เนี่ยก็ตามเนี่ยโปรโมชั่นอ่ะดูโปรพันเลยแล้วกันนะ ได้100 ticket โล่20,000อ่ะ แล้วก็304เซต ตัวละครก็จะเป็นตัว50ตัว500นะครับ50เป็นเดดพูล500เป็นยูโกะนะครับ แล้วก็นี่ครับกล่องแอดยังไม่ให้กล่องผมเลยเนี่ยเติมครบ300ได้รับเซต11อ๋อ สามารถสุ่มไอเทมนี้แล้ววันนี้ อ้าวทำไมมันเขียนเติมครบ300ได้รับเซตได้จำนวน1เซต ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับวันนี้ แล้วก็นี่เติม500ก็จะได้เป็นเซตนี้ครับ โกงอยู่ เซต500เป็นธนู แล้วก็แชร์กลุ่มนะครับ แชร์กลุ่ม3กลุ่มได้ร่อน3เซต แล้วก็กล่องสุ่มเอเดด้วยนะนี่ สุ่มไอเทมโปรโมชั่นและเอเด แล้วก็ CP ไว้เช่าตัวเช่าเท่ากับตัวเอเดบวกนะครับ โกง แชร์3กลุ่มได้ CP 75หนึ่งไอดีใช้ได้1รอบนะครับนี่ตัวละคร Random Box GC เปิดกล่องตัวละครก็ได้ มีตัว50ตัว500ตัว S แล้วก็ S แล้วก็ SR นะครับ กล่องละ 75,000 GC แล้วก็นี่เป็นเซตฟาร์มนะครับ iron ฟาร์ม แล้วก็ตัวละครฟาร์มผมไม่แน่ใจนะถึงเท่าไหร่ยังไม่ได้เล่นเลยสิเนี่ย แล้วก็เซต อะไรนี่ ฟาร์มบอส เป็น MK ใส่นะครับหัวตัวเล็กแล้วก็ AW แล้วก็ลูกซอง ตัวละครนี้ไม่แน่ใจว่าถึงเท่าไหร่ ก็มีอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยดีกว่า มาครับเรามาเปิดกล่อง GC กับกล่อง โปรโมชั่นนะครับ มาดูกันครับว่าจะได้อะไรบ้าง เปิดกล่องกล่อง GC มันจะเป็นกล่องตัวละครนะครับกล่องละ 75,000 GC แล้วกล่องโปรโมชั่นจะเป็นกล่องเซตนะครับดีสุดก็ S เนี่ย2กล่อง 50,000 GC ไปเปิดเลยดีกว่าอย่าช้า S บวก S บวก500 S 50 S บวก50 S บวก500ล็อกวะนี่ S บวก S บวก500วนอยู่ที่เดิมอะ เรทอย่างไอ้นี่อะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บแล้วนี่ S มาตัวหนึ่งกล่องหมดยังเนี่ยสองกล่องสุดท้ายปึ๊บ ปึ๊บ ก็ได้ โอ้เราจะได้จังดูอะ วิ่ง60รีเลือด5ถึง40วิ่ง60รีเลือด7ถึง43อ๋อก็ไม่ต่างเท่าไหร่นะครับตัว S บวกกับ S ยัดเข้าคลังให้หมด แล้วก็นี่กล่องโปรโมชั่นอีก60กล่องนะครับ ดูกระเป๋าไอรอนบวกอย่างเอ้ย มีเอสมาวะ ไม่ยากนี่ว่า เฮ้ยกระเป๋าเอสมา มีกระเป๋ามากระเป๋าบวกอย่างดีนะกระเป๋าเนี่ยดูดิ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าบวกอะไรบ้าง ออกง่ายนี่เปิดไปกี่กล่อง26กล่องได้เอสมา2ชิ้นละ ไปเปิดต่อ ขอหัวตัวได้ไหม300มา ธนู500มา ธนู500แรง870นะครับ เก็บก่อน เปิดได้2ชิ้นเองเหรอเดี๋ยวเปิดให้หมดเลยเดี๋ยว100กล่องเนี่ย มันก็ไม่ได้นานเนี่ย หัว300มาธนู500มา รวมหมดแล้วนะ เหลือ25กล่องสุดท้ายครับผม รีบเปิดให้หมด เก็บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ไอรอน นี่ไงหัวเอมาขาดปืนกับตัวมาไหม ปั๊บปั๊บ ปั๊บเรียบร้อยครับหมดแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเปิดกล่องตัวละครเราเปิดกล่อง GC ก็ไปดูในเกมเลยดีกว่าไปกันครับผม มาครับโดยจัด เหลือเล่นเลยหน่วยละ ฮะ อะไรวะน่ะ300กับ500
ไอ้ที่ไอ้ที่ไม่พี่ไม่พี่
แอป เหมือนเทปนุ่ยยะ
ว่าแม่น้องดาราเราอยู่กับบาร์บี้ตัว
แตกทำมาแตก
เว้ย
ครับ500ดอก
เล่น2S เลยเหรอ จะไม่มีการวอร์มนั้นกูเล่น 2S เลย
3
มา
แตกแล้วแตก
เฮ้ย
ไวชาติ โอเคไวจัดมาถึง500แตกเลย อุ้ย กระเป๋าบวกเยอะจังอะ วิ่งไว3เลือด4ถึง4ถึง5.5อะไรเนี่ย
เอา
รู้ว่าเตรียม
แต่คงต้องร้องไห้อะไรอย่างงี้นะ
เฮ้ยเสร็จแล้วอุ้ย แตก
จบ เฮ้ยมันเอาแบบมันให้เกตโง่
300 เอ้า
ว่าอะไรนะ
เอาหัวไหมหัวดิไอ้แตกไอ้แตก ฮ่าเฮียเหลี่ยมกูจะดูดหน่อย ต้องโซโล่เดี่ยวแล้วเล่นเก่งอย่างนี้ต้องโซโล่เดี่ยวแล้ว
หาตีเว้ยหาตีเว้ย
ตีแบบนี้ไม่ได้หรอก
ใช้
ตีเว้ย
ต้องโซโล่เดี่ยวแล้ว
ยา
คนทำคลิปว่าต้อง stream แล้ว
มันต่างยังไงอ่ะพี่
ฮะ ยาเบียมันปันมันยาใหญ่มันจะเหมือนตอนช้าๆยังไม่รู้อ่ะ
ยา อ๋อคือใช้
ตอนยาแดงดีกว่าดีกว่า
เห็ดใช่ปะ
ฮะ
ใช้เห็ดใช่ไหม
ยาเหตุมันน่าบำเร็วกว่าดูตรง ได้สอนมวยมันสอนมวยให้คนทำคลิปดิ
เฮ้ยยาใหญ่เกี่ยวเลย
หาตี้หาตี้หาตี้
เลข
เลขหนึ่งเลขหนึ่ง
กูได้กูหาตีด้วยน้อง หาจริงๆอยู่เว้ย
เฮ้ยมึงที่คนทำคลิปมันเดี๋ยวมันร้องแล้วนะเดี๋ยวตีหน่อยบอยอ่ะ
นี่คนคิดไหวระดับ QX พี่
คนทำชิดคนไหนวะ
กูเห็นตึงทุกเซิร์ฟเลยอ่ะยกเว้นเซิร์ฟนี้ว่ะเซิร์ฟพีขอโหดหน่อยละกัน
เออระดับ QX
ต้องโหดว่ะ
ไอ้ที่มันยิงกูมืดเลย
มาเว้ยมาเว้ยเกาเหลาหน่อยเว้ย ขอเกาเหลาเกาเหลาหน่อยเว้ย นั่นไงเหี้ยคนทำคลิปกู
สามตัว
เดี๋ยวมึงตกกับเป็นไก่เลยอ่ะมาเฮียเกิน
เฮ้ยโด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 
ไอ้บนสองตัวบนสองตัว
เดี๋ยวกูตบเองเนาะ
กูเป็น pro player ไอ้สัตว์เอาพวกกูอ่ะคิดดีๆน้อง
เหี้ยโง่
หัวตัวมันหายไปไหนวะพี่
ไม่รู้ว่าไก่ดูดไปหรือเปล่า
ฮะ
ไก่เยอะนะเมื่อกี้ไก่เยอะ
อ๋อโอเคไก่เยอะไก่เยอะ
ไม่น่าไหวนะคนเดียว ไอ้คนเดียวไม่ไหวนะเว้ยอย่างเงี้ย
ป่าพี่ ใจเย็นพี่
พี่ระดับ PQX
พี่ใจเย็น
มันถึก
ไหว
พี่
มันถึกมันถึกมันถึก
ได้ไง
พี่ใจเย็นพี่มึงเล่นพี่ใจเย็นเดี๋ยวผมต้องเซิร์ฟนะพี่พี่เป็นคนในเซิร์ฟนะใจเย็นนะพี่
11ก็ไหวอะระดับ QX อะ
น้องหาทางข้ามมาเมาให้มันอยู่ปกตินะ
ห้องผมพี่
ขอคมหน่อยขอคมหน่อยเหมือนในคลิปอ่ะ
เวงน้องเดี๋ยวคมเอง ยิงอะไรทุกเม็ดอะ ไม่ใช่ตาเราตู้ยิงมันยิงไม่ค่อยจะโดนเลย ผมคมเหรอกันผมคมเหรอ
เนี่ยไม่ได้วัดไม่วัดเดียวมันเล่นยากอ่ะ
ผมคมเหรอเม็ดเดียว เออเดี๋ยวผมไม่ก็จบแล้วใช่ไหม
โหสามตัวเลยพี่
เว้ยไล่สุดเว้ย ไล่สุดเว้ย ไล่สุดเว้ย
แตก
มันอยู่ไหนวะ
เป็นไรวะน่ะ
เนี่ย เห็นไหม แล้วมุมตีโหด
เดี๋ยวนี้ไม่ไหวแน่ หัวหน้าโซนก็ยิง
วอร์มมือขอวอร์มมือขอวอร์มมือ
ในห้องพี่ในห้อง
เอา500ก่อนเลย
จับขนาดนี้
เจ็บ ผมนะไม่ใช่เข้า มันไม่ได้อะ3ตัวมันไม่ได้อะ500
มันจัดนัวจัดอยากกินส้มตำนัวเลยอ่ะอร่อยจัด ตายนะตายนะตายนะอุ้ยไม่ตาย
ไม่ตาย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 ดีกว่า
ตีกลัวมืดเลยอ่ะ
เนี่ยไม่ตายอ่ะ
เจอคนเดียวจะห้าวเหรอ
โคตร
มีสันเข้าปะวะ
ฮะ ไม่ได้เซิร์ฟอื่นนะเว้ยจะมาคนเดียวจะมาโชว์คิ้วโชว์ก้าวอ่ะ
โห วัดไงวะเนี่ย
กูโชว์ได้
วัดไม่ได้เลยอ่ะ
พี่น้อง
ไม่ได้ตายนะตายนะตายตาย เยี่ยมันเล่นโปรเว็บไหนนะโคตรถึกเลย
โปเว็บเถื่อน โปไอบอล
แตกขาแตก เฮบ ไปก่อนเฮบเฮบ
ไอ้พี่กูตาย
นี่เสียงธนูแสดงนะ ยิงกันเองเขายิงอะไรดิ จะเอ๋ เฮ้ยเรียกไม่ถูกเฮบเฮบ
เก็บของมาเพื่อน
หาตี้ไว้หาตี้
โอ้ตี้ระดับเสียแล้วมีตี้หรอมั้ง
เอาละ เฮียบอย
ใจเย็นพี่ ชีวิตต้นชีวิตแล้ว ไว้มันหนีทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกู จะดูโคตรเร็วเลยมันเล่นโปรแบบไหนน่ะ
ไม่ดีเท่าไหร่
ข้างล่างข้างหลังเอ้าไปไหนวะหัวหาย
มันเล่นโปรหายตัวโคตรเก่งไอ้เนี่ย
ไม่มีใครโอ้ไม่ไหวอ่ะ
พี่ตายนะตายทุกเม็ดเลย
โอ้ยได้ตามตัว
สวัสดีครับคนดู 4 คนครับพี่หาพ่อ
เล่นหายเป็นน้ำอ่ะ โอ้3ตัวไม่ไหวหรอก
ไหวพี่
เฮ้ยตึงนู้นตีเปล่าตึงนู้นตีเปล่า
มาดิน้องจับไปน้อง
ตีเลยตีเลยดิเลขหกเลขหกเลขหก
โอ้ยเยอะตัวไม่เล่นนะเยอะตัวไม่เล่นนะ
เลขหกเลขหกตีมา
อย่าไปน้องอย่าไปน้อง
ดูด่าตัวเองเลย
ลองไปลองไปลองไป
ตีผมหน่อยครับพี่เลขหกพี่
โอ้ ไอ้เหี้ยหนาวตัวเดียวไม่ไหวแล้วไอ้ตัวเดียวก็ไม่ไหวแล้วหลามตัวอยู่
ตีผมหน่อยครับพี่ ตีผมหน่อยครับพี่ มันถึกโพดยิงคนเดียวไม่ตายหรอก
เออ
หาตึงเว้ย ตัวทุกเม็ดเว้ย
ดันดิดันดิดันดิโอ้พี่ดันทำไม
เอเมตี้เอาเทนตี้กันอะไรอ่ะ
เอาเหรอแล้วก็ไม่บอก
ตีดีเลยหก
ไม่กวอกตีไง ไอ้ที่บอกใหม่ที่เพื่อนแล้วก็ตีเรียบเบอร์ของไปที่บอกให้อยู่รวมที่กันเลย ตีมันก็
เอาเดี๋ยวดีลั่นดิ
ทำไงวะเพื่อน
เฮ้ยอารอนเอวนะ อารอนเอวนะทุกเม็ดมาเลย ไปไหนที่ยาไปไหนทุกเม็ดที่ยา ไปไหนทุกเม็ดดิทุกเม็ดดิทุกเม็ดดิ
ไอ้ก้า
เดี๋ยวกูเป็นทีไล่โหดไงทุกเม็ด
ยิงอย่างโง่ยิงอย่างโง่
เดี๋ยวกูทูเม็ดแค่นั้นแหละ ไอ้นี่ยิงโหดตัวเท่ากันใช่ปะ ใช่ปะ
ถึกยังว่า
ใช่ปะ
เฮ้ย
เรื่องอะไรเนี่ย เราจะตั้งโลกบังเดียว
ครับ
มาดิได้
เพื่อนเอาตัวไหน
ยูทูบเบอร์เหรอ
เจ็บ
บ่นหรือเยอะแยะ
เออ
เอาเลย
นี่กลับมาในสุดท้าย
กูจะพูดกัน
ในสุดท้ายบอส
มืดอ่ะมืดมืดไปมากกว่านั้น
เอตายล่วงไม่ดับขยับยับ
แตกทำไม่แตก นี่เก็บอย่างไว หาย
ไปหมดเลยเหรอ
ไปวัวเลย
เม็ด
เดี๋ยวกูไล่
เจ็บ
เดี๋ยวกูไล่สุดด้วย
จะเอ๋
อ๋อหาย
เอาโดน
อ๋อหาย
เฮ้ยใครได้ปืนอะขอดิอย่าโดนดิเลยลูกแคน
ลูกแขนเฉย มาดิมาดิวัดเลยวัดเลยวัดเลยวัดดิอย่าหนีดิอย่าหนีดิ
โลโลตึกนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนตึกนี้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 เฮ้ยไปไหนเฮ้ย
อย่าหนีดิ ไล่เป็นเป้าไล่เป็นเป้ายูทูบเบอร์ไล่เป็นเป้าเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปได้ ใครจะไหววะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเลโก้เลยไหมพี่เล่นเลโก้อะไปกันไหม3-3เลย
เฮ้ย
ตายนั่งตาย
นี่หัวตัวเท่ากันใช่ปะ เราจะถึง
นี่มันหลุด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 
ที่ใหญ่ก็จะปัดคอมัน เดี๋ยวกูเล่นยิงโหดด้วยคนดีว่ะ
พี่บอกว่าพี่บอกว่าพี่บอกว่า วิ่งแรงยังวะ
ตาย ตายไปเลย
ฟันอะไรอ่ะฟันมันลงเหรอ
พูดว่าอะไรพูดว่าพูดอะไรวะพูดใหม่ดิพูดใหม่ดิพูดใหม่ดิ
แตก
ให้ทีพูดว่าอะไร ฟันอะไรนะฟันอะไรนะขอได้ยินชัดดิ
ไม่ได้
พูดว่าอะไรพูดว่าอะไรไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เลย อ๋อลืมไปไมค์ดับ
เฮ้ยกันเนี่ยกันดับกระยำเจ๊กหน่อยเว้ย
ได้ได้
เออเอาไงอะแกเอาไง
ได้ได้เล่นได้เล่นได้เล่นอีกนาน ได้เล่นชอบ
เมื่อกี้รู้สึกเหมือนมีคนเสียงหายว่ะ มาดิ พวกกูอะไร จอรี่ เวลาเบาแบตจะหมดเดี๋ยวไม่ได้เปลี่ยนเลยนี่มา มาแล้วมาแล้วเอาเลย ขึ้นมาเลย
โห
อะไร
โห
นัวอยู่ถือว่านัวอยู่ เมื่อกี้ผมมาเกมไปเมื่อ ตายไวจัด
ต้องใช้บ้างไม่มีเนี่ยจบแล้วเนี่ย
เฮ้ยตึงเฮ้ยมาแล้ว
ที่ใหม่ที่ใหม่
ตึงเว้ยมีตึงไหมเว้ย
โอ้ไม่ต้องกลัวหรอกกูตึงแน่รอบเนี้ยเปิดมัน pro player เล่น
ขอตึงเว้ยขอตึงเว้ย เฮ้ยตั้งไหวตึงเนี่ย เว้ยเว้ย มืดเว้ยมืดเว้ย ยับมืดเว้ยยับมืดเว้ยเอ้ยเว้ยมีคนจะตายเว้ยมีคนตายเว้ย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 
ตัวแหลมเว้ยมีตัวแหลมเว้ย
มาเต็มดิมาเต็มดิ
มีตัวแหลมเว้ยไม่พลาดเว้ย
โอ้ย
แตกเว้ยแตกเว้ยเอ้ยตัวตึงแตกเว้ย
เว้ยขอตึงเว้ยขอตึงเว้ย
ไม่พลาดเว้ย
ขอตึงเว้ยไล่มืดเว้ยไล่มืดเว้ย
ไม่พลาดเว้ย แตกอีกหนึ่งครับผม
ตายก็ตาย ตายโดนทุบไปขนาดนั้นตาย ตายส่วนน้องคนไป
เฮ้ยไอตัวตึงแตกคนแรกเลยหรอ อันนี้ตัวตึง ตายไว้โพด
เออ อะไรวะโอ้ได้ของแท้ เอา ขอตัวเหรอแลกตัวอ่ะ
มีดยังดุอ่ะ
เอาปืนไปด้วยไปแลกหัวก็พอ
นาทีไล่ดุไปหน่อยมีดอะ
โอ้ยตายหมดเลยเว้ยอะไรวะงงเว้ย
เอ้ยเมื่อกี้อะไรตึงๆอะไร
ตึงไม่มีเว้ย
เอ้กูพูดไม่ทันขาดคำ
ล่วงคนแรกเลยนี่
ตึงไม่มีเว้ยตึงไม่มีเว้ย
ใครมันสะดุดบันไดแล้วกันนะ นะครับเดี๋ยวตัดไปรอบวกนะ อีกช็อต
เดี๋ยวเจอมวยราชบุรีกู
เฮ้ยมันอยู่ห้องดักควาย
ดักแม่งเลย
ระวังระวังระวัง มึงเข้าห้องดักควายเลยเช็คก่อนไอ้เหี้ยเป็น
มานี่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 
ฟังโค้ดดิฟังโค้ดดิ
โคตรเออะ
โค้ดเอ
เรียบร้อยกูก็โดนสุดยอดมากเฮ้ยเกิดเกมนี้
อ้าวไอ้เหี้ยมึงโอ้โห
เจ็บปะนะ บอยบอย
ไปไม่บอกไง
บอยเจ็บ
เดือนแกเดี๋ยวตัวแตกพี่ชายพี่เหนือพี่ชายคนลืม
แตก อัดด้วย
จะไม่ได้บอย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 พี่ไม่ได้บอยบอยจะตายบอยจะตาย
ฟันอะไรฟันอะไรฟันอะไรฟันลมอ่ะฟันอะไรอ่ะวงแล้วผ่านแล้ววงวงเอาดิวงดิวงดิทำอะไรทำอะไรอ่ะฟันอะไรอ่ะฟันอะไรอ่ะเอาวงดิเอาวง
ไม่ฟันครับไม่ฟันเดี๋ยวครับ เอาทำอะไร เดี๋ยวแล้ว
เอาวงวง
พี่ฟันฟันฟัน
วงอ่ะวงอ่ะ วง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 ไง
พี่
โอ้จะตาย
ลงเอา วัดดิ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 
ทุบดิเอาดิอย่าเข้าโซนในเข้าโซนนะทุบ
ตัว
หาย
หายหายหายอ้าวไอ้เหี้ยงงเบอร์เลยว่ะเฮ้ยตรงนี้ไอ้บอย
โอ้หาย
เอาตายนะตายนะไม่ได้ลุมนะ
เฮ้ยของกูเอ้าไอ้เหี้ยเอ้าของกูหายไปไหนหมดอ่ะ
ศักดิ์ศรีมันค้ำคอหรือเปล่าเนี่ยโอ้ตาย
เอาของกูอ่ะเพื่อนเอ้าโอ้โหตีโดของ
เอาจะเรียนไหน
ฮัลโหลเพื่อน
ศักดิ์ศรีค้ำคอพลายขึ้น
ฮัลโหลกูยิงไอ้บอยได้เพื่อนกูไม่ได้เลยอ่ะโอ้ กูออกตีแล้ว
เอาที่อยู่เอาที่อยู่เอาที่อยู่
เออกูออกตีอยู่บ่อยๆนะ
แม่งดีแล้วดีแล้วแม่งดีใจ
ไอ้เหี้ยกูออกตีแม่งแล้วโอ้แม่งไอ้เหี้ย มียังมีแต่โดของกูเบื่อว่ะ
แตกเอา
บอยมาเพื่อน love
ผูคอตายดิเหี้ยผูคอตายดิ
โอ้แม่งเลนดอกโคตรควยเลย
มาเพื่อน love เดี๋ยวกูช่วยกูบอกเลยมีกูเท่ากับก๊อต
เก็บของก็แล้วกันมาครับเดี๋ยวชัดไปตอนชัดไปตัดไปช็อตบวกต่อนะครับผม
บอยมึงไปปรับ rate drop ดิเหี้ย rate drop อย่างโง่เลย
นะครับตัดครับ
เอาดี
โง่เหมือนเดิม
คิดดีๆคิดใหม่นะไม่ใช่แพ้ผมอ่ะ
ครับผม
ผมกลัวพี่อ่อนดอยว่ะจริงๆนะเว้ย
<laughs>
ไปครับเปิดโปรแล้วกันนะ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยไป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 ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเมื่อกี้มัน
อะไรอ่ะ เอ้ยคืออะไรตะเกีย
ในกระตุกในกระตุกในกระ
อ๋อ
หนีดิวัดหน่อย ไม่โกง
เล่นเกมเป็นปะเนี่ย ไอเด็กแตกเล่นเกมเป็นปะเนี่ยไอจับมือเปล่า โอ้โหปืน โอ้โห
มาฟังโลดิ
ปืนอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ไม่ได้ทางในหรอกเล่นในกูแพ้
วัดเหรอโอ้ไม่เคยเล่นได้วัดมาเถอะ
วะ โอ้เล่นโปรเหี้ยเล่นโปร
โอ้เข้าแต่โซน
โอ้โห ยี่เลย วัดดิวัดดิวัดดิ
โอ้ยเฮียเหมือนเล่นกับไอ้นี่อ่ะ รู้จักไอ้ BOT อ่ะ เล่นเกมเป็นปะเนี่ย ปล่อยไม่แตกโคตรนิ่ม ปล่อยไอ้ปล่อยเมาส์หยกจับมือเลยเนี่ย เดี๋ยวจับมือให้เดี๋ยวจับมือสอนในเรื่องเนี้ย
เหมาะ
พี่
ทำไม
ไม่ใช่พี่เล่นสนามพี่เล่นเซิร์ฟสยามจนพี่ยิงเม็ดเดียวหลายรอบอะ
ใช่เหรอ
พี่หลอนสนามพี่
ใครมันยิงหลังกูวะไอ้เหี้ยมืดเลย
ยิงใครไม่ตายเลยเนี่ย
ยิงไม่ตายหมดครั้งแล้วเนี่ย
ไม่โดนหรือเปล่า
กลัวหมดทางก่อน
เดี๋ยวคุณไม่ได้ผมจะไป แต่แรกสุดอะ
ใช่
จูกอะไรของมันวะที่
ที่ไหนวะเฮีย
คุยคนทำคลิปกูเล่ากูเบอร์เลยเอ้ยมึงไม่ต้องใช้มีดกันไอ้เหี้ยกูปวดหัวกูปวดหัวว่ะ
ชั้นสองชั้นสอง
อันนี้เว้ยเดี๋ยวเว้ย มุดเว้ยมุดเว้ย
จัดดิจัดดิจัดดิ
มุดเว้ยทุ่มไม่ได้เว้ย ทุ่มไม่ได้เว้ย ไล่ทุ่มไม่ได้เว้ย ตามกู โอ้ย
ตกเลยไอ้เหี้ย
ไอ้โง่ที่เห็นมันบังวะเฮ้ยฉลาด
ขอโทษได้ไหมล่ะ
MK ไซมันยิงเป็นป่าวะ
โง่
ชั้นหนึ่งแล้วแน่เลย
มีชั้นแรกดิตาม
ชั้นแรกชั้นแรกชั้นแรก
ชั้นแรกกับคิวนะชั้นแรกกับคิวนะ
อุ้ย เฮ้ยตกแล้วตกแล้วเอาดิทุกเม็ดเลย ไอ้เหี้ยไอ้บอยเปลี่ยนตัวละครมาดิกูงงว่ะกูสับสน
ตายตายตายปืนกูปืนกูปืนกูน้อง
กูงงกูสับสนว่ะ
ถ้า MK ไซมันเล่นเป็นผมตายแล้วเนี่ย
เป็นอะไรวะ
MK ไซเล่นไม่เป็นอะ
โอ้ยหมัดเดียว
เฟรมเคไซโนเนม
ไม่แต่เขา
อุ้ยไอ้บอย ใครมันเล่นตัวละครกูเบอร์เลยว่ะไอ้เหี้ย
อ๋อมันเป็นชั้นห้าแล้วนะ
จะตายแบบตู้ยิงอะไรเนี่ยเดี๋ยว ไม่ได้น้องจะตายน้อง
นี้เอาไม่ใส่
ที่ไหนวะพี่
เป็นบน เรื่องไม่มีอย่างเดียวเลย
ปืนก็ช้าโพดปืนเนี่ย
ปืนมันแรง
ธนู damage เท่าไหร่น่ะ
เฮียมึงก็สมเพศอ่ะ ลุมหนึ่งตัว
เย็นแม่งกูยังไม่ไหวอ่ะกูจะบ้าแล้ว
ไอ้ตัวเดียวไม่ตายเหรอวะพวกเราเนี่ยทำหน่อย
เป็นครัวอะไรเยอะ
เออสี่ดื้อกันที่ผายเลยพวกเราอ่ะเหี้ยบอก
เฮ้ยมึงตัดมันโปเลยเฮียไม่ได้เลยคอยดูแม่งยิงกูมืดตลอด
ล็อกหัวมึงเลยนะกว่า
ตี
เอ้ยไม่ได้เนี่ย จะตายนะตายแล้ว รีบไล่อยู่ โอ้ไม่ใช่ตาหรือว่าติดอย่างนี้นะเนี่ย เดี๋ยวตายอย่างบอก
เลิกใช้นะ MK ไฟอ่ะเลิกใช้นะไอ้สัตว์ ทำให้กูเล่นดีกว่า
ไม่ใช่ตาหรือตูดยิงอย่างนี้ไม่ค่อยจะโดนเลย
โอ้เล่นหนักทุกชั้นอย่างนี้ใครไหวนี่น้องเบา
พี่เบ้าพี่เบ้าพี่เบ้าตัวผมพี่เบ้าพี่เบ้าตัวดิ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 พี่เบ้า
นี่ตายอย่างยากอ่ะ เอ้ยไม่ได้ดิ
ครับ ยึดแม่สัตว์บุกเข็มเข้าวะไอ้เหี้ย
ไม่ได้
กูงอมแล้วนะ
มึงว่ากันแหละไอ้เหี้ยหัวข้อ
กูงอมแล้วนะกูงอมแล้วนะ
กันเธอเลย
ใจเอ๋
อีเยอะไม่ค่อยจะมีประโยชน์เลย
กูอยู่กูชั้นสอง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  สะบัดกูอยู่มันสะบัดกูอยู่มันสะบัดกูอยู่มันสะบัดกู
เฮ้ย
เพื่อนมาเนี่ยไปแล้ว
ใครวัดสุดดิใครวัดสุดดิ วัดสุดดิวัดสุดดิเฮ้ย
มันเอา
ไล่อยู่ไล่อยู่ทำไปเลย
เหี้ยมันสะบัดกูมืดหลายรอบเลย
ไม่เลยดิไม่เลยจะตาย ไอ้กูเลย
ตายตายหมดแล้วนะหมดแล้วนะว่าหมดแล้วหาย
หมดแล้วดิเฮียเสือกูยิงคนเดียวนั่นไหนไม่มีใครช่วยทุกคน
ไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มึงทำแบบนี้เดี๋ยวมันได้ฮานะเว้ยแบบว่า10 รุม 1ผมเอาลงนี่เดี๋ยวมึงทุบอีกอายแล้วอีกไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไงไรอ่ะ
เหมือนกูจะยิงตายอ่ะ
แป๊บนึงเงินไส้กรอกเข้าแล้วไอ้เหี้ย
ตายตัวไอ้เหี้ย
หัวสะกล่องมันเข้าชอบสะกล่อง เดียวแตกแน่
ไอ้บอยแน่ชุดเดียวหาย
จ้าเอ๋
เหี้ยแต่พวกมึงไม่อยู่ในตี้อ่ะ
เอาเดี๋ยวขึ้นมาเลยขึ้นมาซ้าย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงวิ่งกันมึงหนีแล้วนะเว้ย
ผม
กูจะฟันนะ
เย็นแค่กูขอซื้อเซตนี้500ได้หรอ เซตนี้มีเซตอ่ะ
เออมีแต่ฝัน ร้านอะไร
เฮ้ยกูเหนื่อยแล้วนะเว้ย นี่อะไรมา
อะไรกูไม่เห็นมันจะสวนคมสวนมืดดูเลยอ่ะ
<laughs> ครับ
คุยมึงคิดไปเองเปล่าวะว่ามึงคิดไปเองแน่เลยไอ้เหี้ย
ครับ
มึงเอามึงไม่ใช่มึง
เออมันเข้า safe มันเข้า safe
มันตก
อย่าบอกดิอย่าบอกดิอย่าบอกดิ
นี่
ตายชาติหน้ากูตรงแล้ว
คุย คุยกูบอกแค่เลยนะโคตรควายเลยแต่ละตัว
โอ้ยไล่ทุกวันที่ไล่ทุกคนตายเจ็บหายหมด
ใช่ใช่พี่เอาปืนสามเอ็มมาสวนเลยพี่น่าจะไหวอยู่พี่เอ้ย
มึงมาปืนสับไปกูมาเนี่ย เดี๋ยวยิงเองกู
เอาปืนสามเอ็มมาสวนเลยปืนสามเอ็มมาสวนเลย
เฮ้ย
ยิงไม่เป็นนะดิ
ยิงหลังใครวะเนี่ย
โดนมาดิโดนมาดิ มาดิมาดิยิงด้วย
ตายเหี้ยกูจะตายโอ้เป็นปีอะบอกเลย
<laughs> ไปแล้วครับประมาณนี้แล้วกันคลิปเนี้ย
เหี้ยฮอนกูกันจัง
ไม่เห็นได้เลยเลยวะ
คือเฮเทมมี10คนมันตีกัน9อ่ะกันนั่นแหละ
โอ้
บอลได้โค้ดบอลได้โค้ด
ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับ
หวยปืน
ไปละ
ไอ้บอยแบ่งมั้งดิขอปืนได้ปะ
แบบนี้อะไรกูได้หัวเนาะ
เจอกัน